ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเขตภูเขาไท่ผิงซานในเมืองอีหลาน ซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไต้หวัน เนื่องจากระยะนี้มีมวลอากาศหนาวกำลังแรง เคลื่อนตัวลงมาจากทางตอนเหนือเข้าปกคลุมไต้หวัน ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
太平山庄的那个健行步道口哦，大约从中午的十二十一点开始哈，
ส่งผลให้อุณหภูมิลดลงอย่างฮวบฮาบ ในช่วงกลางคืนหลายพื้นที่ทั่วไต้หวันอุณหภูมิต่ำกว่าสิบองศาเซลเซียส
包括到现在持续的在下冰线。
โดยเฉพาะพื้นที่ภูเขาและเลียบชายฝั่งทะเลอากาศหนาวจัดช่วงเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้พบว่าบนภูเขาลาลาซานและภูเขาไท่ผิงซานมีน้ำค้างแข็งหรือเหมยขาบบนพื้นดินและเกาะตามต้นไม้ใบหญ้าและดูสวยงามมาก ทำให้มีนักท่องเที่ยวแห่ขึ้นไปชมกันไม่น้อย ขณะที่ภูเขาหนันซานเมืองอีหลานและภูเขาเซี่ยงหยางซานที่เมืองไถตงพบว่ามีน้ำค้างแข็งตกในช่วงตีสอง ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ที่พบเห็นไม่ง่ายนัก ขณะที่อุณหภูมิบนภูเขานั้นล้วนติดลบเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่เตือนว่าประชาชนที่จะขึ้นไปชมเหมยขาบหรือฝนน้ำแข็งต้องสวมใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่น ขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากถนนจะลื่นกว่าปกติ อัญชันทรงพุทธรายงาน